ลุสิบสองสิงหาคมอุดมฤกษ์ ขอบฟ้าเบิกสีครามงามสดใส รัศมีส่องสว่างกลางดวงใจ แม่ของไทยคนดีสีแผ่นดิน ทะคือแม่แผ่เมตตาปกกล้าโลก แม่กำจัดทุกโศกจนหมดสิ้น แล้งร้อนหนาวคราวใด ให้ชีวิน ดังฝนรินจากฟ้ามาโปรยปลาย ภาพพระแม่ตาตรึงในหทัยราช ไทยทั้งชาติยอมพลีใจถวาย อีสานเหนือใต้กลางแม่ย่างกราย ทุกผ่อนคลายด้วยพระบารมี ทรงสืบสารงานศิลปาชีพ ดุจประทีปส่องทางกลางวิถี ฝีพระหัตถ์เด่นดังทั้งธานี ทุกพื้นที่เร่งรัดพัฒนา ป่ารักน้ำฉ่ำชื้น ผืนไพรกว้าง แม่ตัวอย่างอนุรักษ์ร่วมรักษา ผืนแผ่นดินร่มเย็นเป็นบุญตา ชาวประชาน้อมนำน้ำพระทัย ขอพระองค์ทรงเป็นร่มโพแก้ว ให้คาดแคล้วมีแต่สุขทุกสมัย ทรงเป็นมิ่งขวัญเกล้าของชาวไทย ขอถวายพระพรชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสุเมธีจันหอม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและบุคลากรในสังกัด